พี่ทับทิมน้องเปเป้
ตอนนี้เปเป้อยู่ไหนครับ
อยู่โรงพยาบาลเด็ก
อยู่โรงพยาบาลเด็กแล้วหนูเป็นอะไรครับตอนนี้ หนูเป็นอีสุกอีใสใช่ป่ะ คิดว่าน่าน่าจะใช่ เพราะว่ามันมีตุ่มขึ้นเยอะแล้วใช่ไหม ตอนนี้น้องเปเป้เลิกเรียนแล้วก็เลยพามาหาหมอก่อน มาให้คุณหมอดูซิว่าใช่อีสุกอีใสจริงป่ะ แล้วคันไหมครับ คันไหม ตอนนี้รอแม่จูนยื่นเอกสารอยู่ตรงนู้น สวัสดีค่ะทับทิม ตอนนี้เราอยู่ไหนคะ
โรงพยาบาลเด็ก
เรามาทำอะไรคะโรงพยาบาลเด็ก
พาน้องเปเป้มาหา
น้องเปเป้มาหาหมอแล้วน้องไมน้องเปเป้มาหาหมออ่ะ
เป็นอีสุกอีใส
เป็นอีสุกอีใสใช่ไหม แล้วตอนนี้พี่ทับทิมหิวข้าวมากเลยนะ วันนี้ก็คือพายายไปหาหมอมาก่อนใช่ป่ะ แล้วพอดีน้องเปเป้ก็มีตุ่มอีสุกอีใสขึ้น ก็เลยมาที่โรงพยาบาลเด็กต่อเลย ตอนนี้พี่ทับทิมหิวข้าวแล้วนะ เดี๋ยวหาข้าวให้พี่ทับทิมกินก่อน อ่าไปยื่นเอกสารมาแล้วใช่ไหมครับแม่จูน
ใช่ค่ะ เดี๋ยวรอไปน้องเปเป้ไปวัดไข้วัดอะไรหลาย หลายหลายอย่าง
ใช่
แต่ คุณพยาบาลก็บอกแล้วแหละว่าจะชัวร์น่าจะชัวร์
น่าจะเป็นชัวร์
อีสุกอีใส
ก็ตอนนี้รอน้องเปเป้เข้าห้องน้ำก่อน
ใช่
แล้วเดี๋ยวจะได้พาไปชั่งน้ำหนักวัดส่วนสูง
ใช่ค่ะ
ต้องบอกว่าวันนี้นะเป็นวันวันที่มาหาหมอจริงๆนะ เพราะว่า
และโชคดีอีกอย่างหนึ่งที่พ่อไปงานน้อยด้วยเลยได้พาแม่จูนกับ
โอเคครับเดี๋ยว
น้องเปเป้มาหาหมอที่โรงพยาบาล
เดี๋ยวพ่อไปล้างก้นให้น้องเปเป้ก่อนอ่ะ
โอเคค่ะ ก็
เกิดอะไรขึ้นตอนนี้
น้องเปเป้กลัวโดนฉีดยา
กลัวโดนฉีดยา
หน้า
<laughs> ไม่ได้โดนฉีดหรอกลูกมาเอายาเฉยๆมาให้คุณหม่อตรวจเฉยๆ
ใช อืม
ดูกลัวโดนฉีดยาร้องไห้น้ำตาไหลอะ ได้ยินเสียงเด็กร้องไง เดี๋ยวเขาจะมีการแยกน้องน้องเปเป้ไปอีกห้องนึง
แยกใช่
เพราะว่าอีสุกอีใสมันติดต่อเขากลัวน้องเปเป้ไปติดเด็กคนอื่น เปเป้จำได้ไหมครับ ที่เปเป้เป็น อาร์ เอส วี ตอนกี่ขวบนะ
ตอนยังไม่ถึงขวบเลยหกเจ็ดเดือน
ตอน ตอนหกเจ็ดเดือนอ่ะ เปเป้ไปโรงพยาบาลอ่ะ
วัน
ไม่ใช่เปเป้ไปคุณหมอให้ดมยา
ดมยา
แล้วเปเป้ก็ร้องไห้
จะได้หลับจะได้หายใจ
ใช่ จะได้หายใจออก แล้วเปเป้ก็ร้องไห้อ่ะแล้วพ่อก็ยืนดูกับพี่ทิมตรงเนี้ย
ออก
ตรงที่เรานั่งอยู่ตรงเนี้ยแต่เปเป้ไปห้องห้องหนึ่ง
อืม
นี่
อืม
แล้วตอนนี้คุณพยาบาลก็ให้เรามานั่งรอก่อน ให้ให้เรามานั่งรอก่อนใช่ไหมครับ เพราะว่าเขากลัวเปเป้ติดคนอื่นใช่ไหมปุ่มใสๆนะตอนนี้ขึ้นตามตรงส่วนไหนของน้องเปเป้บ้าง
ค่ะ ขึ้นตรงข้างหลังเยอะสุดค่ะแล้วก็ตามข้างหูข้างหูแล้วก็เริ่มตอนนี้ขึ้นมาเริ่มที่หัว
เริ่มที่หัวนะไหนดูหัวหน่อย
ด้วย นี่หัวตุ่มตรงนี้
หัวอ๋อดูหน่อยได้ไหมครับอ๋อเนี่ยเหรอ
ตุ่มนี่ ใช่แล้วก็หลังหู
แล้วก็หลังหูอ๋อหนูคันอยู่หนูคันอยู่
หลังหูข้างนะลูก อ๋อหนูคันหนูคันมีหลังหูข้างนี้
อ๋อ
แล้วก็หลังด้านหลัง
แล้วก็ แล้วก็ที่สำคัญคือ ขึ้นตรงไข่ ไข่หนูอ่ะไม่ขึ้นไข่หนูอ่ะ
ใช่ นี้ ก็รอหมอเรียกหน้าห้อง
ตอนนี้รอหมอ เมื่อกี้รอนานไหมครับเปเป้
รอนานไหม
รอเป็นชั่วโมงเปเป้บอกหนูเบื่อแล้วครับ
อ่าหนูอยากกลับบ้านแล้วเมื่อไหร่จะกลับบ้านสักที
อืม ใช่ พี่ทับทิมก็เริ่มเบื่อแล้ว
อ่า
คุณหมอมาหาน้องเปเป้แล้ววินิจฉัยแล้วว่าเป็นอีสุกอีใส เดี๋ยวคุณหมอจะ ให้ยาตอนนี้คุณหมอกำลังเขียนใบสั่งยาอยู่ ตอนนี้ก็ตอนนี้เราก็หาหมอเสร็จแล้วนะ ตกลงว่าเปเป้เป็น อีสุกอีใส อีสุกอีใส แล้วแล้วหนูตอนนี้เป็นไงบ้างครับ คันไหม คันเลยเหรอ แล้วมีไข้ไหม หนูกลัวโดนฉีดยา ยาที่คุณหมอให้มาจะเป็นยาเม็ดอีสุกอีใสที่เฉพาะแก้เฉพาะเลย แต่ว่ามันไม่มันไม่ใช่เป็นยาน้ำเพราะว่าคุณหมอบอกว่าถ้าจะเป็นยาน้ำมันต้องมาในเวลาราชการ ก็เลยให้เป็นยาเม็ดแล้วก็บดผสมกับน้ำหวานได้ แล้วก็ได้ยาแก้แพ้ แล้วก็ยาลดไข้ ได้มาสามยา แล้วเปเป้กลับบ้านไปกินยาเลยนะ ตอนนี้เขาอยากกลับบ้านแล้ว พี่พี่ทับทิมเคยเป็นอีสุกอีใสยังคะ ยังอย่างนี้หนูต้องคอยระวังเลยนะ เพราะว่า มันติดกันได้เลยนะเนี่ยลูก แล้วหนูกลัวเป็นอีสุกอีใสไหมคะ ไม่กลัวใช่ไหม ตอนนี้พี่ทับทิมต้องคอยระวัง
ใช่
เพราะพี่ทับทิม
ใจกับน้องเพราะพี่ทับทิมยังไม่เคยเป็น
พี่ทับทิม ยังไม่เคยเป็นด้วย จะติดน้องไหมนะ
น่าจะติด กินยาอยู่แล้ว กินยาเขียวซะก่อนเลย
<laughs> อ่ะกดกดลิฟต์เร็วไปเป้กดลิฟต์เร็ว
ขึ้นกดลิฟต์ขึ้น
กลับบ้านกันละ วันนี้มาหาหมอกันตั้งแต่เที่ยง
ใช่
อ่ะมาแล้วลิฟต์มาแล้วเร็ว
ชั้นไหนนะ
ชั้นสาม
ชั้นสี่
ถึงรถเรายังครับ รถเราอยู่ไหนครับ รถเราคันนี้ไงคันสีแดง อ่างั้นเดี๋ยวพวกเราปิดคลิปแล้วกลับบ้านแล้วนะ ฝากติดตามคลิปของพี่ทับทิมน้องเปเป้ด้วยนะ สวัสดีครับ
บ๊ายบาย